สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ทนายพัฒน์โพสต์ข่าวดี บอสบิ๊กได้รับสิทธิ์ถูกต้องเรียบร้อย นะครับเกิดนี่อย่างขึ้นเนาะบัดทีนี้พี่น้องเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับ ก็คือว่าแบบนี้นะครับก็คือทางทนายพัฒน์นะครับล่าสุดนะครับเพิ่นได้ออกมา โพสต์เฟซนะครับ เกี่ยวกับ คดีนะครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับทางคุณแพรวพราวนะครับสรุปนะครับพี่น้องก็คือว่าเพิ่นไกล่เกลี่ยตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วเด้อครับผมนะครับทางทนายพัฒน์ก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ ต่อจากนี้ไปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย ของลูกทั้งสองแล้วนะครับพี่น้อง มีสิทธิ์และอำนาจทุกประการว่าสั้นครับแล้วก็แฮชแท็กทนายพัฒน์ฟินแลนด์นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับพี่น้องสรุปแล้วทั้ง บอสบิ๊กและก็คุณแพรวพราวนะครับก็มาศาล แล้วก็ได้ตกลงไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยนะครับก็เลยออกมาอัปเดตมาบอกสู่ฟังเด้อครับผมหลังจากนั้น เอฟ ซี ก็เข้าไปแสดงความยินดีเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็ได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับได้สิทธิ์โดยชอบธรรมตามกฎหมายเรียบร้อยนะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็ คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ